คริสตจักรที่จะพาไปในวันนี้คือคริสตจักรที่เมืองเปอร์กามัมนะไปดู ภาพรวมของทั้งเมืองเปอร์กามัมนะครับ ในพระวจนะของพระเจ้ามีเขียนไว้อย่างไรนะมีไว้ด้วยนะครับอยู่ในพระธรรม วิวรณ์บทที่สองนะถ้าพี่น้องจะดูด้วยกัน ก็ดูในบทที่สองนะวิวรณ์บทที่สองข้อที่สิบสองไปนะครับโอเคเรามาดูตรงนี้ด้วยกันนะฮะ เมืองเปอร์กามัมนะครับ เมืองเปอร์กามัมเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ในอาณาจักร โรมันในสมัยก่อนนะแต่ก่อนจะอยู่ในก่อนจะอยู่ในมือของอาณาจักรโรมันเนี่ยเปลี่ยนผ่าน หลายมือเลยนะฮะ เคยอยู่ในช่วงเวลาของอาณาจักรกรีก ในช่วงเวลาของอาณาจักรลิเดียนะครับ ในช่วงเวลาของอาณาจักรโรมันนะฮะก็เป็นเมือง ที่พระคัมภีร์พูดไว้ว่า เมืองนี้นี่แหละ เป็น ที่ ของซาตาน นะครับดูว่าเป็นที่ของซาตานยังไงนะเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาดูตรงนี้นะครับ พี่น้องเห็นภาพภาพนี้ไหมครับ ภาพนี้เป็นเมืองที่อ่าเป็นเมืองเปอร์กามัมนะแล้วก็ บนยอดเขาเนี่ย เคยเป็น ที่ที่เขา บูชา เทพทุกอย่างของในอาณาจักรกรีกเลยนะมีเทพซุสเอยเทพ ไดอาน่าเทนาอะไรพวกนั้นพวกสารพัดชื่อเลยนะผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่ออะไรมากมายนะครับเพราะว่า เรานมัสการพระเจ้าก็พอแล้วนะแต่ว่าเมืองเปอร์กามัมเนี่ยเป็นเมืองที่มี พระ ของ อาณาจักรโรมัน ทุกชนิดเลยนะไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่มีวิหารเท่านั้นแต่มีการบูชาที่ร้อนแรงมีการบูชาพระเทียมเท็จ อย่างหนักหนามากเลยนะครับเพราะฉะนั้นคริสตจักรหรือผู้เชื่อในเมืองเปอร์กามัมเนี่ยทนทุกข์อย่างมาก นะครับเรามาดูภาพรวม ของเมืองนี้กันนะฮะ เมืองเปอร์กามัมเนี่ย เป็นเมืองที่ ด้านหน้าฉากดูสวยงามมากนะครับเป็นเมืองที่มีธรรมชาติค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะแต่ เบื้องหลังของเมืองนี้นะครับเป็นเมืองที่พระคัมภีร์บอกว่า นี่คือบัลลังก์ของซาตาน บัลลังก์ของซาตานยังไงมาดูนะครับ นี่นะฮะพี่น้องเห็นภาพภูเขาลูกนี้ไหมฮะภูเขาอะโครโพลิส เป็นภูเขาที่คนจะขึ้นไปนมัสการพระเทียมเท็จ แล้วคริสตจักรของพระเจ้าก็ต้องทนกับการของเอ่อการข่มเหงของคนพวกนี้นะฮะ เมืองเปอร์กามัมเป็นอย่างไร นะครับมาดูนะ ดูภาพนะครับนี่คือเราอยู่บนภูเขาแล้วนะฮะ บนยอดเขาแล้วนะครับ พี่น้องเห็นอัฒจันทร์ไหมครับอัฒจันทร์ที่อยู่ตรงนี้นะฮะจะมีการแสดงหรือการ ประเพณีอะไรของพวกที่บูชารูปเคารพนะฮะ นี่คือสิ่งที่คนในคริสตจักรเมืองเปอร์กามัมต้องเผชิญนะครับ พี่น้องดูนะบนยอดเขานี้ คือที่ที่พระคัมภีร์ได้มีเขียนไว้นะเดี๋ยวผมจะมาอ่านในพระธรรมวิวรณ์ดูนะครับ พระธรรมวิวรณ์บทที่สอง ข้อที่สิบสอง ได้มีกล่าวไว้ถึงเมืองเปอร์กามัมเช่นนี้ครับ จงเขียนถึงทูตสวรรค์แห่งเมืองแห่งคริสตจักรที่เมืองเปอร์กามัมว่าพระองค์ผู้ทรงถือดาบสองคม ที่คมกริบตรัสดังนี้ว่าเรารู้จักแนวการกระทำของเจ้าและรู้จักที่อยู่ของเจ้า คือเป็นที่นั่งของซาตานเห็นไหมครับ เมืองนี้เป็นเมืองที่มีการบูชา ซาตานนะบูชารูปเคารพหนักมากพี่น้องฮะ จะพูดให้เปรียบให้พี่น้องเห็น คือเมืองเปอร์กามัมเป็นเมืองที่มืดมิดที่สุดในอาณาจักรโรมันก็ว่าได้ เพราะว่าคนที่เป็นโรคก็จะมาหาเทพเพื่อรักษาโรค คนที่ต้องการความสำเร็จต้องการสติปัญญาต้องการอำนาจชื่อเสียงเงินทองเขาจะมาที่นี่หมดเลยนะครับ นะเจ้ายึดมั่น นามของเราไว้มั่นนะครับและไม่ปฏิเสธความเชื่อของเราแม้ในเวลาที่อันติพาสนะครับตกสอเสือไปนะ อันติพาสผู้ซึ่งเป็นพยานที่ซื่อสัตย์ของเรานั้นต้องถูกฆ่าท่ามกลางพวกเจ้านะในที่ที่ซาตานอยู่นั้นนะครับ โอเคนะที่ ซึ่งซาตานอยู่ พี่น้องครับ เมื่อคนที่อยู่ในคริสตจักรที่เมืองเปอร์กามัมเนี่ย ก็มีบางคนที่ยอมผ่อนผันยอมผ่อนตามยอมไป ตามโลกนี้ไปนะก็มี นะครับแต่คนที่ยึดมั่นและยอมเสียชีวิต เช่นอันทิพาสเนี่ย เขายอม ที่จะมอบชีวิตเพื่อ เป็นประจักษ์พยานที่มีชีวิตว่าพระเยซูทรงพระชนอยู่แล้วเขาไม่มีวัน ที่จะปฏิเสธพระเยซูนะครับเรามาดูเมืองนี้ด้วยกันนะฮะ เปอร์กามัมนะครับ ดูภาพเมืองนี้นะเอฟเฟกต์ที่เขาสร้างขึ้น ให้เห็น จากเมื่อ สองพัน ปีก่อนนะครับ พี่น้องดูนะว่าเขาใหญ่โตแค่ไหน นะแต่ว่าทุกวันนี้เหลือแต่ซากนะครับ โอเค ก็เป็นภาพที่ สร้างแล้วดูรู้สึกตื่นตื่นตานะครับแต่ว่าเป็นที่ที่ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นะครับ สร้างให้เห็นเปิดให้เห็นเพื่อว่า ดูความทุกข์ทรมาน ดู สิ่งที่ซาตานได้ทำกับคนของพระเจ้านะ เมืองเปอร์กามัมทุกวันนี้นะเป็นเมืองที่ก็มีการท่องเที่ยวนะครับสถานที่นี้ก็ ถ้าเทียบความนิยมชมชอบผมว่าเมืองเอเฟซัสคนน่าจะนิยมชมชอบไปมากกว่านะครับเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ดูแล้วน่าตื่นเต้นนะครับมีห้องมีห้องสมุดโบราณ แล้วก็เป็นเมืองท่าที่สำคัญนะครับซึ่งต่างกับ เมือง เปอร์กามัมนะครับเปอร์กามัมเป็นแหล่งศูนย์กลางของการ บูชารูปเคารพ นะครับซึ่งคริสตจักรของพระเจ้าต่อสู้อย่างหนักมาก นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ ดูภาพหลายๆมุมนะครับ โอเคเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผู้เชื่อ อย่างอันทิพาสนะครับจริงๆแล้วอันทิพาสเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้เชื่อปกติ แต่เขาคือ บิชอปของเมืองของคริสตจักรหรือเป็นผู้ปกครองของคริสตจักรในเมืองเปอร์กามัมทั้งหมดเลย นะครับดูอันทิพาสด้วยกันนะหน้าตาของอันทิพาส ผู้ที่สู้เพื่อพระเยซูและเป็น ยอมสละชีวิตเพื่อพระเยซูนะครับทุกวันนี้อันทิพาสอันทิพาสก็เป็นที่ ที่ระลึกถึงในสิ่งที่เขาทำเขากล้าหาญแล้วเขาไม่ยอมที่จะปฏิเสธพระนามของพระเยซู พี่น้องทราบไหมครับว่าเขาเสียว่าเขาสิ้นชีวิตและสละ ตัวเองเนี่ยเพราะว่าเจ้าเมืองเนี่ย บอกให้เขา ปฏิเสธพระเยซู แต่ตั้งแล้วเขาก็ตั้งใจว่าเขาจะไม่ปฏิเสธพระเยซูดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ เจ้าเมืองเนี่ยบังเอิญว่าเจ้าเมืองเนี่ยมีอำนาจสูงสุดจากอาณาจักรโรมันสามารถลงดาบสามารถพิจารณาคดีให้ใครก็ได้ที่จะมีชีวิตอยู่หรือใครก็ได้ที่จะต้องตายนะครับแล้วเขาก็บังคับให้ อันทิพาสบิชอป ของคริสตจักรที่เมืองเปอร์กามัมเนี่ย ต้องตายนะครับเขาบังคับ แล้วบิชอป ท่านผู้นี้ก็ต้องเสียชีวิตไปนะผมไม่อยากบรรยายว่าเสียชีวิตอย่างไรนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างสะเทือนใจมากๆนะสะเทือนใจมากๆถ้าพี่น้องอยากหาข้อมูลก็ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับอันทิพาส เสียชีวิตด้วยความทุกข์ทรมาน ในวิหาร ของพระเทียมเท็จ ถูกเผาทั้งเป็นนะเพื่อบูชาพระเทียมเท็จ นะครับพี่น้องฮะเราทุกคนยังไม่เคยถูกเผา เพราะพระนามของพระเยซู นะครับเราทุกคน ควรจะขอบคุณพระเจ้าที่เรามีเสรีภาพที่เรา มีชีวิตอยู่ แต่อย่างไรก็ดีเสรีภาพที่เรามีในประเทศไทยของเราที่ที่ทุกที่ที่เราอยู่เสรีภาพของเราควรจะ เปิดกว้างว่าเราเองเนี่ยเปิดให้คนได้รู้ว่าเราเชื่อวางใจในพระเยซูและไม่ละอายในการที่เราติดตามพระองค์เอเมนไหมครับพี่น้อง เหมือนที่อันทิพาสได้มอบชีวิตของตน ให้กับพระเยซูจนถึงวินาทีสุดท้ายและไม่ปฏิเสธพระองค์ นะครับ โอเค ข้อความนะในในในพระธรรมวิวรณ์นะครับพูดถึงหลายอย่างเลยนะฮะ แล้วมาดูตอนช่วงท้ายนะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดเรื่อง นิโคลานิยมเอ่ยเรื่องบูชากินของไหว้เอ่ยอะไรพวกนี้นะมันจะเป็นรายละเอียดที่ต้องอธิบายกันเยอะนะครับ มาดูสิ่งที่พระเยซูพูดในข้อสิบหกนี้นะข้อสิบหกบอกกับเราว่า จงกลับใจเสียใหม่มิฉะนั้นเราจะรีบมาหาเจ้านะครับพระเยซูเตือนผู้เชื่อนะครับที่ยังมีชีวิตเหลืออยู่นะ และจะสู้กับเขาเหล่านั้นด้วยดาบแห่งปากของเรานะพระเยซูเตือนนะครับให้คริสตจักรเข้มแข็ง และกลับมาหาพระเยซู นะพระเยซูจะเสด็จกลับมา ให้คนในเมืองนี้กลับใจสมัย นะครับใครมีหูจงฟังข้อความซึ่งพระวิญญาณได้ตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย ผู้ใดมีชัยชนะ เราจะให้ผู้นั้นกินมานาที่ซ่อนอยู่นะครับมานาที่ซ่อนอยู่นะ ซ่อนอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับแต่พระเจ้าจะเป็นคนให้กับเรานะครับ และจะให้หินสีขาว แก่ผู้นั้นด้วย ที่หินนั้นจะมีจารึกชื่อใหม่จารึกไว้นะครับมีชื่อใหม่สลักเอาไว้นะสลักไว้บนหิน สีขาว นะครับซึ่งไม่มีผู้ใดรู้เลยนอกจากผู้ที่รับเท่านั้นนะครับพี่น้องดูคำว่าหินสีขาวนะครับ ผมจะอธิบายเรื่องหินสีขาวให้ฟังนะ หินที่หินสีขาวเนี่ย นึกจินตนาการภาพนะ หินสีขาวสำคัญอย่างไรนะครับในอดีตในโบราณกาลในสมัยอาณาจักรโรมันเนี่ย จักรพรรดิจะทำการเชิญผู้ใดไปงานเลี้ยงที่สำคัญมาก จักรพรรดิจะส่งหินสีขาวแล้วสลักชื่อของคนนั้นเอาไว้ แล้วส่งไปนะให้ทหารหรือให้ใครก็แล้วแต่ส่งไปอย่างคนคนนั้นให้ถึงมือเจ้าตัว นั่นหมายความว่าได้รับคำเชิญจากองค์จักรพรรดิที่จะเข้าร่วมงานเลี้ยงอันทรงเกียรติ นี่คือสิ่งที่พระเยซูพูดกับเราครับพระเยซูบอกว่าพระองค์จะประทานหินสีขาวและมานาที่ซ่อนอยู่ให้กับคนของพระองค์หินสีขาวนั้นจะสลักชื่อใหม่ จารึกลงไปนะครับไม่มีใครรู้เลยนอกจากเราเท่านั้น สลักหินสีขาวให้เราเพื่ออะไรครับเชิญเราเข้ามาสู่อาณาจักรของพระเจ้าเชิญเราทุกคนผู้ซึ่งวางใจในพระเยซู มารับ ความไพบูลย์มาร่วมงานเลี้ยงมาเฉลิมฉลอง ความสำเร็จ ของพระเยซูคริสต์เจ้าในอาณาจักรของพระบิดา เอเมนไหมครับพี่น้องนี่คือความล้ำลึก นี่คือสิ่งที่เราได้จากคริสตจักรที่เมืองเปอร์กามัม